ด้วยนะครับผมวันนี้จะมาถ่ายคลิปเต้นท่าหัวใจ4คนนะครับแล้วก็เราจะไปจีบผู้หญิง1คนนะครับก็คือ คนเดียวก็คือว่าผู้หญิงคนไหนที่แบบว่าเจอเราคนนั้นก็จะโชคร้ายหน่อยๆนะ <laughs> จะโชคร้ายหน่อยๆโอเคนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าเขาจะมี <laughs> ก็จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับเมื่อเราเขาเรียกว่าอะไรเราเต้นท่านี้นะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าใครมีคาตานะสีไฟให้ถอดออกเลย ถอดออกเลยนะถอดออกเลยคาตานะไฟถอดออกเลยเอาอะไรไปก็ได้เอาอะไรไปแทนก็ได้ถ้าอยากเท่อะไรเงี้ยเอาเพียงกระทะไปแล้วกัน ถ้าเราถือคาตานะไฟทุกคนมันจะบั๊กนะไม่รู้เป็นไรนะเพราะว่าพอผมถอดคาตานะไฟปุ๊บแล้วมันก็แบบว่ามันก็จะได้เลยมาโอเคเฮ้ยคนเยอะมากเลยนะเฮ้ยคนเยอะคนเยอะอยู่คนเยอะอยู่มาหาผู้หญิงคนเดียวมาหาผู้หญิงคนเดียวเลยนะหานี่คนนี้คนนี้ได้เบลคนนี้คนนี้ สวัสดีจ้า เธอไม่ไปไหนเธอจะไปไหนเธอ นี่โอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เขาเอารถเอาคนอื่นก็ได้คนอื่นก็ได้ไอ้ออยมานี่ออยอันนี้เบลมานี่ นี่เราจะเอาผู้หญิงคนนี้ดีกว่า นี่ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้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 แหละคนนี้แหละ เอาจะได้แน่ อ๋อทำไงโอ้เขาวิ่งหนีเฮ้ยเขาวิ่งหนีแล้ววิ่งตามเลยวิ่งตามเลยวิ่งตาม มา จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนแม่สาวน้อยจะหนีไปไหนแม่สาวน้อยจะหนีไปไหน แม่สาวน้อยจะหนีไปไหนแม่สาวน้อยจะหนีไปไหนเฮ้ยไอเชียวมาใกล้ดิเชียวมาใกล้ดิ อ้าวก็หนีอีกแล้วเฮ้ยตาม เฮ้ยนี่แฟนเขาปะเนี่ย พี่น่าจะเป็นแฟนเขาอ่ะอ้าวเราไม่สนใจเรา จะแบบว่าเราจะให้แต่หัวใจแต่เราจะไม่พิมพ์จีบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาหึงอะไรกันนะเราแค่ตามไปเราก็แค่จะให้หัวใจเฉย แต่เขาไม่เล่นด้วยกับเรา <laughs> เขาไม่เล่นด้วยกับเราเลยอ่ะโอ้เขาจะไปไหนอ่ะโอ้ เขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนีโอ้เขาวิ่งหนีโอ้เขาแบบเป็นคนกลัวแฟนเนอะไม่ไหวเลยออกจากแก๊งเราไปเลยนะเป็นคนกลัวแฟนหน่อย คนกลัวแฟน <laughs> เขาไปกลัวแฟนเสียระบบเอ้ยนี่เต้นใส่เต้นใส่เต้นใส่ <laughs> เต้นใส่เต้นใส่นับ1 ถึง 3กดพร้อมนะ1 2 3น่า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงโอ้โอ้ ไอ้มันงอแล้วเว้ยงอแล้วมันงอกันแล้ว มันงอกันมันงอกัน งอมีการงอนะเขาก็ใส่ชุดคู่นะแล้วก็ทำเขาได้ลงคอนะ แต่แล้วไงไปเลยเอ้ยเขางอนกันมาเฮ้ยสองคนนี้ก็งอนกันมาเหมือนเขาจะไม่สนใจเรานะเราไปหาผู้หญิงคนอื่นกันดีกว่าปะเราไปหาผู้หญิงคนอื่นดีกว่าไป นี่คนนี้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 เร็ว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 แกงหัวใจเราแกงหัวใจเราเร็ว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 นี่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 อ้าวขึ้นบนรถเหรอ เขาทำอะไรตรงนั้นนะเขาทำอะไร เฮ้ยโคโยตี้อ่ะโคโยตี้อ่ะนี่นี่นี่เฮ้ยเราลุมให้เราลุมให้หัวใจกันเลยเราลุมให้หัวใจเลยลุมให้ลุมให้เลยหัวใจหัวใจให้ เขาก็ยังเต้นนะ
ตัวมันโง่ดิ
เฮ้ยเขาที่เขาขี่รถนี่เขาคือแบบว่าเขาไม่อยากให้ใครเอารถไปหรือเปล่าอ้าวเอารถออกดีครับอย่างงี้
ตัวมันโง่ดิ
<laughs> เอารถออกดีครับ เฮ้ยจิบจิบจิบต่อจิบต่อจิบต่อจิบจิบต่อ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 เฮ้ยเธอสนใจรถหน่อยสิเนี่ยก็จะสนใจรถเนี่ยมาเราผู้หญิงคนเสื้อสีม่วงไงแหละพี่ว่าผู้หญิงเสื้อสีม่วงไงแหละอ้าววิ่งหนีไปไหน จะวิ่งหนีไปไหนผมว่าไปเอารถแน่ๆเลยยังไงเอารถอ้าวไม่เอารถเหรอเอ้า ไปไหนเธอ ให้เราจีบก่อนสิ จ้า จ้าจุกู ก็วิ่งหนีอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปเรื่อยๆนะครับผมว่าตาหน้าจะเข้ามาแล้วก็เอารถแบบว่าขี่ออกให้หมดเลยโอเค เฮ้ยคนนี้แหละเราคนนี้แหละมาเชลเชลเชลเบลเบลมาเชลเชลกับเบลมาเร็ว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 นี่เราจะลุมจีบนะครับรักนะครับไหนใครจะพิมพ์จีบก็ได้นะไม่ว่ากันใครจะพิมพ์จีบเขาก็ได้เพราะเขาไม่ได้มากับแฟน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เจียวเชลแม่ง <laughs> ดูมันละละละนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยนับ1 ถึง 3ไอ้พร้อมกันนะ1 2 3วีดโด
เจอทางนี้
ไอ้รถเอ้ยเขาจะจีบกันโอ้ เดี๋ยวมันป่วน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 แม่
เจอปั่นดิ เจอปั่นมาดิ
<laughs> เราเจอก็ปั่นแล้วจะมาปั่นเขาไม่ใช่เหรอเฮ้ยเราบอกเขามานี่ดิมานี่มานี่ได้ปะ ตามมาตามมา ตามมาตามมาเอ้ย ตามมาตามมา ฮัลโหลฮัลโหลตามมาตามมาเธอตามนี่เธอตามมาเออนั่นแหละตามมาตามมาเอาไปข้างบนเลยเราข้างบนเลยซอมบี้ตายเก่าซอมบี้ตายเก่ามาเธอมาให้เราหม้อได้ดี
เออ
<laughs> เจอหมกแล้วเจอหมกแล้ว
เป็นเชิงดิเป็นเชิงเชิงดิ
ลุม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  <laughs> ลุมลุมลุมโอเคโอเคเฮ้ยไอเชลเชลมาทางขวาพี่ดิเชลเอ้ยตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้โอเคเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะชอบแล้วมั้ยล่ะชอบไหมล่ะ เดวิดเอาพี่นับ1 ถึง 3แล้วกดพร้อมกันนะ1 2 3อันนี้ <laughs> เป็นไงล่ะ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 เชลเปลี่ยนที่ดิเชลเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เชลเปลี่ยนที่เฮ้ยเดี๋ยวเราเฮ้ยผมว่าเขาเขินแล้วล่ะ รักนะดีกว่ารักนะรักนะ <laughs> รักนะครับรักนะครับอะไรแก <laughs> เอา ให้หัวใจไปเรื่อยให้ไปเรื่อยให้ไปเรื่อยให้ไปเรื่อย <laughs> เขินแล้วล่ะก็คงจะเขินแบบตาแดงก่ำอะไรเงี้ย <laughs> ตาแดงก่ำกันเลย
มาเดินกัน
<laughs> คำไปเชียวดีกว่าคำไปเชียวยืมได้ปะล่ะยืมได้ปะล่ะคำนี้ยืมได้ปะ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเราลองแบบอย่างนี้นะ เราจะให้หัวใจเป็นครั้งสุดท้ายเราจะวิ่งหนีเลยโอเคปะเราให้ครั้งสุดท้ายนะ 1 2 3 จื
ครับ
มีวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีนี่นี่วิ่งหนีวิ่งหนี เอาเขาอยู่ไหนเอาเขาอยู่ข้างบนแล้ว เขาก็ไม่ลงมาเขาอยู่คนเดียวเฮ้ยเขาอยู่คนเดียวเฮ้ยเขาอยู่คนเดียวโอ้ยน่าสงสารอ่ะ เฮ้ยดูดิเขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาน่าสงสารเลยอ่ะ <laughs> นี่ให้หัวใจอะไรเงี้ยแบบถ้าอยู่ไกลก็ให้หัวใจได้นะครับอะไรเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคไป
ผมมาคนหนึ่งนะ
เฮ้ยนี่ผู้หญิงเห็นเสื้อดำแล้วหลังไอ้ออยตรงนี้ตัวนึงคนนึงตัวนึงตัวนึงว่างันนะคนนึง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 
พี่ ผมวิ่งผม
เอาผู้หญิงไปจีบเลยผู้หญิงไปจีบเลยเดี๋ยวผมขอเอารถไปเก็บก่อนนะครับ รถไปเก็บก่อนโอเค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 เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่บนเขาอยู่บนไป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 ลงมาลงมาให้ใจให้ใจข้างล่างเลยให้ใจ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 เออดีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมา
<laughs> ลุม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  ลุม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 เฮ้ยโอเคลุม <laughs> เฮ้ยเขินแล้วต้องเขินแล้วนะจุดนี้ต้องเขินแล้วรักนะครับ1 ถึง 3นะ1 ถึง 3นะ1 2 3เฮ้ยนั่นแน่เหลือออยคนเดียวออยไม่กดมาออยเอาเฮ้ยจะไปไหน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 นับ1 ถึง 3เหมือนเดิมนะ1 ถึง 3เหมือนเดิมนะเอาเขาก็อะไรเนี่ยเอ้ยออกไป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  <laughs> นับ1 ถึง 3นะ1 2 3อันนี้ผมว่าผมกดเร็วเกินไปว่ะ <laughs> เฮ้ยกดเอ้ยแล้วกดเรื่อยๆแล้วกดเรื่อยๆแล้วกดเรื่อยๆเอ้ยเขาแบบให้เขาพิมพ์อ่ะให้เขาพิมพ์ไม่ได้ไม่รู้เขาจะพิมพ์อ่ะนะ <laughs> น่าจะพิมพ์เลยน่าจะพิมพ์อยู่เลยแหละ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  <laughs> เฮ้ยเธอพิมพ์หน่อยดิเธอชื่ออะไรนะเธอคนนี้วอสเฮ้ยวอสว่ะวอสมาแล้วว่ะวอสมาแล้วว่ะอะไรอะไรอะไรวอสอะไร why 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 I love you เฮ้ย143เดี๋ยวผมพิมพ์143ทุกคนรู้จัก143หรือเปล่าทุกคนไม่รู้ก็ไปค้นหาดูนะว่า143มันแปลว่าอะไรถ้าเวลาจีบผู้หญิงก็143ใส่ผู้หญิงก็ได้นะ <laughs> 143 ถ้าใครรู้ความหมาย <laughs> ถ้าใครรู้ความหมายของ143นะครับก็เชื่อคอมเมนต์บอกเลยนะครับแต่ผมรู้แล้วแหละ <laughs> โอเคเราก็ไล่ไปเรื่อยนี่แหละนะครับรักนะครับรักนะครับ รักนะครับรักนะครับรักนะครับ <laughs> ยังไงอะยังไงอะเธอต้องหลงแบบมนต์เสน่ห์ของเราแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เธอต้องพิมพ์อีกแล้วอะ <laughs> แต่เราจะไม่พิมพ์กับเขาจริงๆดิเฮ้ยแต่ผมว่าผมต้อง <laughs> มีอะไรไอ้ ยังไงรักนะครับเฮ้ย รักนะครับ <laughs> รักนะครับไม่รู้เขารักเราหรือเปล่าแต่เรารักเขาอะทำไมอะรักนะรักนะ <laughs> รักนะรักนะ รักนะครับนับ1 ถึง 3นะ1 2 3 เฮ้ยบอดี้เป๊ะเลยโอ้ยธรรมดาทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปไม่ธรรมดาธรรมดาได้ไงวะ <laughs> โอเคนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจีบเขาก่อนจีบเขาก่อน โสดไหมขอจีบก่อนขอจีบก่อนโสดไหม งะ โสดไหมงะ <laughs> โสดหรือเปล่าเธอโสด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 หรือเปล่าเธอ โอ้เธอไม่ตอบหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะอำลาไปครั้งสุดท้ายเลยนะครับผมนะเดี๋ยวนับ1 ถึง 3แล้วเราให้ครั้งสุดท้ายนะ1 2 3เป็นไงล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมแล้วถ้าใครอยากทำคลิปอะไรก็นั่นแหละก็ตามที่บอกแหละก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe ด้วยเด้อส่วนไอ้ท่าหัวใจนี้ผมเอามาจากไหนผมเสียไปประมาณ800เพชรถึงจะได้ไอ้ท่านี้มานะมันเป็นกิจกรรมของ Lazy Roxy นะครับเนาะผมว่า มันก็โอเคนะเพราะว่าไอ้ท่านี้มันน่าจะเป็นท่าแร่ๆนะครับเพราะว่ามันมีมาขายนะมันมีแค่ช่วงกิจกรรมก็รีบๆสอยนะครับผมว่า ท่าเต้นนี้ไม่น่าจะเกินหลักพันน่าจะไม่เกินหลักพันนะครับน่าจะไม่เกินหลักพันแหละ <laughs> ประมาณนั้น โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวพวกเราก็จากลาไปกันแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ <laughs> รักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ1 2 3จุ๊บจุ๊บ